อู้ แท้เลยทุกคน อันนี้ก็คือปลาตะเพียนนะคะที่ บีได้มาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูข้างในนะว่าไข่มันเยอะขนาดไหนนะคะ คือตัวใหญ่มากๆเลยเนาะ อย่างที่เห็นนะคะ ปลาตะเพียนทองจ้ะ ปลาตะเพียนฝรั่ง <laughs> เอาที่แบบว่า เอ่อ ปอด เออ ใช่ เอาออกนะคะ แล้วก็ที่เหลือ แล้วก็ออกปอดแล้วก็ดีนะคะ ที่เหลือก็ยังอยู่ข้างในอยู่เนาะ บีกะจะเอามาทำ ปลานึ่งนะคะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียว ตอนนี้กำลังหุงข้าว นึ่งข้าวเหนียว <laughs> ด้วย ด้วยหม้อหุงข้าวอยู่นะ แล้วก็ทำน้ำพริกกินด้วยเนาะ บ้าง ให้มันเป็นแบบอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ นี่จะล้างเสร็จสรรพเรียบร้อย บีก็จะบั้งแบบนี้เลยเนาะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะ หมักนะคะ มันจะได้เข้าเนื้อเนาะ แล้วก็นี่ยังแบบโหสีทองใช่ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็นี่คือไข่ของเขา เดี๋ยวบีขอล้างก่อน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะทิ้ง อันนี้มันเป็นพุงเพิงอะไรเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะล้าง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้า นึ่งพร้อมกันเนาะ สองท่อนก็ได้ไหม สองท่อน เดี๋ยวลองดูสองท่อนก่อน เนี่ยมันจะอย่างเงี้ยไม่ได้อะ เออ นี่เราต้องเอาลงไปเลย นี่ โอ้ แล้วก็ โอ้ อ่า ทุกคนเดี๋ยวมาถึงตอนนี้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือปลาสู้ตะรีนะคะ ที่บีได้เนาะ ที่ข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมที่มันจะเป็นเมือกๆอ่ะ เออ นั่นแหละ ครั้งที่แล้วบีเอามาทำทอดมันปลาแล้วมันอร่อยมาก ครั้งนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์เลยเนาะ มีคอมเมนต์บอกว่าให้ลองเอามาทำลูกชิ้นปลาดูแบบเด้งๆอ่ะทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้บีจะทำแบบนั้นเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแล่ให้ดูว่าบีแล่ยังไงนะคะ เพราะว่าหลายคนเลยอยากจะเห็นเนาะ ก็เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลย ก็เดี๋ยวบีจะตัดครีบปลาออกก่อน ตรงเนี้ยมันจะมีเอ่อ ก้างปลา ตรงเนี้ยบีจะตัดออกเลย เนี้ยนะคะ นี่ นี่ แล้วก็ตรงนี้ นี่ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอแล่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้างทีเดียวเนาะนี่นะคะ เราจะเริ่มจากตรงหางเขาก่อน ถ้าเอ่อเราเอ่อไม่ได้ใช้ส้อมนะคะ ก็ใช้มือเนี่ยจิกตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆแบบแล่ไป แต่ว่าถ้าเรามีส้อมแล้วก็เนี่ยค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ใช้ส้อมก็จะสะดวกกว่านี่นะคะ ค่อยๆแบบนี้ไป เนี่ยเห็นไหม พอเสร็จปุ๊บเนี่ยบีก็เนี่ยตามนี้เลยค่ะ นี่ อันเนี้ยเนื้อเขาจะแน่นมากทุกคน แน่นสุดๆเลยเนื้อปลาตัวเนี้ย เนื้อแน่นเนื้อเด้งอะทุกคน ซึ่งมันเหมาะกับการทำทอดมันปลาแล้วก็พวก เอ่อ เนี่ยแหละ ลูกชิ้นปลามากๆเลย ดูค่ะ ดูความสวย เห็นไหม สวยไหม สวยเนาะ นี่เลยจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวมีหลายคนอีก โห ก็มีดคมนี่ อ่ะ ต้องมีอยู่แล้ว ต้องมีอยู่แล้ว <laughs> ก็มีดคมอะอะไรเงี้ยเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวบีจะทำให้ดูที่มีดแบบมีดแบบบ้านเราก็คือมีดตัวนี้เนาะ เดี๋ยวทำให้ดู เพราะว่าที่เมืองไทยก็เข้าใจแหละ มันคงหามีดแบบนี้ยาก นี่ เอาอันนี้ นี่นะคะ ใช้ส้อมก่อน นี่ อันนี้คือมีดที่แบบยังไม่ได้ลับเลยนะทุกคน ยังไม่ได้ลับมีดเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหม ได้เหมือนกัน เนี่ย มือนึงก็ดึงหา ดึงหนัง แล้วก็ แล้วก็เนี่ยค่ะ ค่อยๆเฉือนไปแบบนี้นี่นะ เนี่ย เห็นไหม ดูค่ะ อันนี้จะตัวเล็กกว่า เนื้อเขาก็จะแบบออกขาวกว่านิดนึง เนี่ยเนาะ เอาจริงๆอันเนี้ยจับถนัดมือกว่าอันนี้ เพราะว่าอันนี้มันบางไงทุกคน มันก็เลยแบบว่าเหมือนเกือบจะยากกว่าอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวลองอีกอันนึงดีกว่า เดี๋ยวลองอันนี้ เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบค่อยๆเลื่อยไปทุกคน มือนึงก็ดึงหนัง มือนึงก็แบบเลื่อยๆไปอย่างเงี้ย อันนี้โดน อ๋อ อ๋อ อันนี้มันมีก้างอยู่ตรงนี้นี่
ความลื่นของเขาอะลื่นลื่น หนังปลา แล้วคนที่อยู่ที่ฟินแลนด์ก็เอาไปทำต้มยำนะคะ เห็นเขาบอกก็อร่อยแต่ว่าบีไม่รู้ว่า มันควรจะ หรือว่าเขาคงเอาออกแบบนี้แล้วก็เอาเฉพาะแบบเนื้อแบบไปต้มยำอะไรเงี้ยคือแบบว่าไม่ได้สับหรือว่าสับทั้งตัวแบบหั่นๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเออว่าทำกันยังไงแต่ว่าสำหรับตัวเองเนี่ยเนี่ยชอบชอบทำ
เอ่อทอดมันปลามากกว่าเนาะ นี่นะคะแล้วก็ทำน้ำยาขนมจีนโอ้โหดูทุกคน
โอ้ลื่นมาก นี่ขนาดเอาส้อมอะเสียบลงไปแบบนี้ทุกคนมันยังแบบว่าไม่ทะลุเลยอะคือแบบมีความแบบ ลื่นมากอะหนังหนา
นี่เลยนี่จ้ะ นี่จ้ะและนี่คือเนื้อปลาที่เราได้นะคะก็ พอ พอดีเป๊ะเลยที่บีว่าจะทำ ลูกชิ้นปลานะคะก็ประมาณนี้แหละ วิธีทำบีคงไม่ได้ทำให้ดูนะทุกคนเพราะว่า คิดว่าน่าจะทำเป็นกันเนาะเพราะว่า บีก็ไม่ได้มีแบบว่าสูตรแบบอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูในเน็ต <laughs> แล้วก็ทำตามคนในเน็ตเอาเนาะเออแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ ก็จะขอกินข้าวก่อนรอปลาสุกแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้ะ เนื้อสวยมาก อยากกินซุปมะเขืออย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากทุกคนเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม <laughs> นี่เลยอันนี้คือซุปมะเขือแมงดานะจ๊ะ บีเอาแมงดามาจากไหน ง่ายมากเลย จากกระปุกค่ะ <laughs> อันเนี้ยมันเป็นมะเขือ ม่วงแบบนี้เนาะที่มันเป็นแบบในขายในช็อปเออบีก็ครึ่งเดียวนะคะก็ต้มต้มแบบให้มันแบบเละเลยอะทุกคนเออแล้วก็ใส่ อันนี้นะคะน้ำพริกแมงดาไป หนึ่งช้อนแบบนี้เลย อ้าวนี่แบบนี้เลยเมื่อกี้คือแบบเฮ้ยน้ำลายไหลตอนนี้อร่อยมากบีซื้อมาจากเมืองไทยนะคะตอนที่กลับกลับมาจากเมืองไทยเนาะซื้อมาอันนี้จากเซเว่นถ้าจำไม่ผิดของแม่พิมพ์นะคะตอนแรกคิดเอ้ยใส่น้ำพริกตาแดงมันจะได้หรือเปล่ากับมะเขือเออคงไม่ได้ก็เลยใส่น้ำพริกแมงดา <laughs> สรุปอร่อยเฉยทุกคนอร่อยมาก อืมเดี๋ยวชิมให้ดูโอ้ยน้ำลายไหล อืมหอมกลิ่นแมงดา ทุกคนดีมากอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้า เอาอร่อย เพราะว่าเรา เฮ้ยไป ทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรามาชิมกันเถอะ พี่ติ๊กกินอิ่มแล้วนะคะมาก่อกวน อย่างที่เห็นไปเลยคือมันน่ากินมาก คือแต่แบบข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่ได้จริงๆมันต้องใช้ส้อมนะเพราะว่าเหนียวจัด <laughs> บีบีใช้เครื่องอ่า หุงข้าวเอ้ยหม้อหุงข้าวเนาะ ทุกคน อืมตอนนี้คือไม่ไหวแล้วหิวข้าวมาก อืม อย่างแรกเลยน้ำพริกแมงดาเลิศ <laughs> ไข่ ทุกคน ครึ่งหนึ่งพี่ติ๊ก กินนะคะกินละอันนี้คือเหลือครึ่งหัว อืมอืมอร่อย โอ้ทุกคนอร่อยมาก อืม ลืมบอกเลยลืมแนะนำหิวมากแครอท เซเลอรี่แล้วก็พริกสเปนนะคะบีใช้แบบลวกเนาะคือแบบไม่อยากทอดอะไรเงี้ย ก็ ปาปริก้าแล้วก็มะเขือครึ่งหนึ่งเอาไว้เอาทำนี่แล้วก็ครึ่งหนึ่งก็ต้มนะคะแล้วก็ มินตุก็คืออืม สะระแหน่ โอ้เนี่ยเห็นไหม <laughs> สะระแหน่ที่ปลูกเองอืม โอ้ยมันไม่ได้หรอกมือ ทุกคน อุ๊ยอร่อยมาก อืมอร่อย มันต้องดูดทุกนิ้วเลยดู โอ้นึกว่าโจ๊ก ทุกคนคือมันแบบ อืม อืมอร่อยมาก อืม เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้ปลาตะเพียนฝรั่งนะคะ ครั้งแรกเลย อยู่ฟินแลนด์มาสิบหกปีเนี่ยครั้งแรกแล้วก็ใส่กรงเกือบทุกปี อืม อืม ก้างเบลอเลย แต่คือไข่ปลาแบบเหลืองฉ่ำมากเลยทุกคนเนื้อเหลือง เบียงมีฟลอยอยู่เลยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันไหล โอ้ ไหมโจ๊ก อืม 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 โอ้ โอ้ย <coughs> อวสานข้าวเหนียว เหนียวมาก นี่โอ้ อืม